สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้ผักกระเฉดอ่อนๆมานะคะ กำละ10 บาทเองจ้าที่เขาชัยสนนะคะเนี่ยเขารูดนมออกให้หมดแล้ว กำใหญ่ๆเลยค่ะทานได้หมดเลยค่ะเสียงกรอบกรอบ คือประเด็นเห็นแล้ว ใจละลายเลยค่ะว่าไม่เคยได้ทานผักกระเฉดอ่อนขนาดนี้นะคะแล้วก็รูดนมออกให้หมดเลย10 บาทเองค่ะถูกมากๆเลยวันนี้เราจะมาทำยำนะคะ ค่ะมีหอมแดงพริกขี้หนูซอยมะนาวค่ะ เครื่องปรุงตามใจชอบนะคะ หมูบดค่ะ กุ้งสดค่ะ เราไปรวนนะจ๊ะ เอากุ้งไปรวนพร้อมหมูเลยนะคะ แล้วก็น้ำยำค่ะ เราปรุงไว้แล้ว ใครชอบรสไหนก็ปรุงตามนั้นเลยนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เครื่องยำทั้งหมดที่เราใส่ลงไปเลยค่ะ ผักกระเฉดเราไปมัดด้วยนะจ๊ะ เห็นไหมคะ น่าทานเลยค่ะหน้าตาน่าทานไหมคะ ยำเสร็จแล้วจ้า ผักกระเฉดวุ้นเส้นนะคะ กุ้งสดจ้า จะทานเป็นกับแกล้มก็ได้ค่ะ หรือจะทานเป็นกับข้าวก็ได้ หรือว่าจะทานเล่นก็ได้นะคะ ไปหม่ำๆกันเลยค่ะ